โอเคครับก็มาอยู่กับผมเตอร์ซีอยู่นะครับผมวันนี้เราจะมาตีบอสนะบอสหนึ่งตัวเนี่ยหนึ่งตัวหนึ่งตัวจริงๆวันนี้นะครับผมน้องเขาบอกตีไม่ไหวเดี๋ยวเราจัดให้เราภาวนาว่าอย่าเป็นบอสเล็กก็พอเดี๋ยวฮะแล้วขอเป็นบอสตัวใหญ่ๆกันแล้วกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับอยากจะบอกว่าเราไม่มีอะไรทำ คือไม่มีอะไรทำไงพอดีๆน้องบอกว่าเฮ้ยพี่ตีบอสให้หน่อยจัดไปนะครับผมจัดไปเลยนะครับผมจัดไปคือ เปิดบอสเลย อย่าตัว เล็ก นะ เอา เงียบ ไอ้เหี้ย ชิบหายตัวใหญ่เลยครับ ไอ้อ้วนด้วย นะครับผม เรากะว่าบอสตัวนี้ไม่แน่ใจว่าจะประมาณ 2 ชั่วโมงหรือเปล่าจำไม่ได้ ชั่วโมง2 ชั่วโมงแหละ คือเราตีมันเข้าเบาไงเบาจริง เบาจริงแล้วปิ้งยาก สนุกเลยพี่น้องชาวไทย งานเข้าเลยทีเดียว ไม่นึกเลยว่าน้องเขาจะเปิดได้ตัวนี้ครับ คิดว่าจะเป็นพวก ตัวธรรมดาอะไรแบบนี้นะน้ำแข็ง เจอแบบนี้เนี่ยปีศาจขโมยแซนต้าแซนตี้เนี่ยแบบ จบเลย เดี๋ยวเราวัดใจกันแล้วกันบอสตายอะไรตก นะเพื่อน้องเขาจะได้แบบกำไรจากบอสแจกกิจกรรมจากเพจนะครับผม สำหรับใครที่จะร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับติดตามเพจเพปาร์คนะฮะโยกังได้เลยนะครับผมนะ มันก็จะมีกิจกรรมอยู่เรื่อยๆแหละ GM จัดมาแต่บางกิจกรรมมันก็ไม่เชิงสร้างสรรค์เหมือนมันเปิดช่องโหว่ให้กับ พวกโจรกรรมนะครับผม เอาที่ไหวนะไม่ใช่เปิดไม่ไหวแล้ว ฝืนเปิดแล้วแบบหลุดแล้วแบบตายหมู่เลยนะ ตายหมู่เนี่ยไม่ตายคนเดียว ตายกันทั้งคณะนี่แหละ ผมก็ไม่แน่ใจว่าบอสตัวนี้เนี่ย เคยตีตอนนั้นมี buff GM แม่งก็มันประมาณเกือบชั่วโมงอะ เจอตัวนี้แม่งโอ้ตาย ได้ดู damage เขาอะ หลักร้อย หลักพันนี่น้อยมาก คือถ้าตีบอสแบบนี้ไอ้อ้วนเนี่ยแม่งต้องมีนินจา เฮียมีนินจาเนี่ยแบบหมุนแม่งหมุนให้มันไส้แตกไปเลย หมั่นไส้นะเว้ย คือแบบพอเจอบอสนี้อยากเล่นนินจาหนักมาก แบบความหวังของชาติเลย เล่นนินจา คือไว้หมุนบอสเอาไม่มีอะไรอ่ะมันตีธรรมดาไง มันเป็นอาชีพตีธรรมดาแล้วแบบจะกันวิกันหายอะไร มันจัดเป็นบอสที่ถึกครับ มันอยู่มา20 ปีมั้งตามเนื้อเรื่องเนี่ยมันทนความแค้นนะครับผม รู้สึกมันมีพันธกรณีกับเจ้าโลเหล็กไหลว่ะ มันบอกตามเนื้อเรื่องมันรู้สึกว่าประมาณว่ามันทะเลาะหรือว่ามันมีปัญหากับช่างตีเหล็กช่างตีเหล็กเนี่ยผมเดาคือเดาไอ้โลนไว้ก่อนผมแม่งอย่าว่าแต่มีปัญหาเฉพาะตัวละครในเกมเลยแม่งกับผู้เล่นเองไอ้โลนมันยังมีปัญหาเลยครับการข้าม เนี่ยทุกคนคงจะเข้าใจกันนะผมไม่ต้องพูดอธิบายอะไรมากความนะผม ว่ามันมีปัญหาอย่าง เนี่ย เพราะปัญหาของมันนานานับประการเหลือเกิน ทุกคนต้องเข้าใจ ตอนนี้1 ทุ่ม 1 ทุ่ม 2 ทุ่มตายปะ วันนี้วันพฤหัสไม่เป็นไรไม่มีวอลอื่นที่สำคัญอะไร แต่ถ้าวอลซีซั่น2อยากลงฮะ ต่อให้2 ชั่วโมงเดี๋ยวเราก็จะตีให้น้องเขา เราก็อยากรู้เหมือนกันอ่ะไอตัวนี้มันจะตกอะไรแม่งแน่จึงตกหูโยกมาสองข้างสิไอ้เหี้ย กูก็ไม่รู้หรอก แต่เรายืดคลิปนี้ไว้ก่อนแม่งไปรอดูตอนบอสตายแม่งทำไมกูไม่ไปเปิดที่วังเย็นทะเลเหนือถ้าเปิดวังเย็นทะเลเหนือกูได้เห็นเลือดกูได้ลุ้นหน่อยว่าแม่งกูได้รู้หน่อยว่าแม่งตอนไหนมันจะตายแม่งมาเปิดฮอนบันกูก็ลืมไปแม่งมันไม่มีโชว์โหลดเลือดไอ้ห่าเหี่ยวเอ้ย นะฮะ ลืมคลิก ลืมคลิกไปเลยนะ แต่ที่รู้ๆเนี่ยถ้าเราเปิดตัวช่วย5จอเนี่ยเราตีบอสไอ้อ้วนไหววะ เห็นป่ะ เห็นป่ะ ถ้าเราเปิดตัวช่วย5ตัว ในการมายืนเนี่ยแบบตัวธรรมดาเราก็ตีไหวนี่หว่าเฮ้ยขอบคุณน้องเปิดมาช่วยตัวแล้ว พอแล้วไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วเดี๋ยวมีปัญหา อู้หูคี 2,600 666ด้วยนะแม่ง เยอะสร้างบ้านสร้างคอนโดมิเนียมเหลือเกิน อยากจะบอกหมอเซียน2กู128เนี่ยยังไม่มีเก๊ก ยังไม่มีบัฟเอ้ยยังไม่มีปราณเซียน2แม่งปานราคาถมที่ถมบ้านถมคอนโดมิเนียมเหลือเกิน นะฮะ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันตอนบอสตาย ปัญหาแล้วเว้ย แม่งไอ้อ้วนมันวิ่งตามแม่ ให้วนอะไรอ่ะ เราก็วิ่งวนเลยอ่ะสเต็ปวิ่งวนเลยอ่ะ มันไม่ต้องทำคี damage ไง วิ่งวนเป็นวงกลม แต่แบบตัวบูอาจจะตียากแต่แบบไม่โดนคี damage มันก็ดีไป แต่แม่งกูจะต้องวิ่งวนเป็นชั่วโมงเลยนะเว้ย สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ก็ไม่ต้องใส่ใจอะไรมากนะครับผมนะจะบอกว่าผมกากก็ไม่ได้ว่าอะไรนะผมพวกของผมไม่สามารถที่แบบจะต้านทานบอสตัวนี้ได้นะผมเพราะแม่อยู่จินใส่เซต100ฮะ เซต100 120ผสมอะ ของไม่ทำใหม่บ้าเลือดนะผม จะได้แต่วนเลยนะน้องปัญหา <laughs> น้องบอกไอ้วนวิ่งไม่ทันมันวิ่งไม่ทันจริง ตัวที่สบายคือธนูครับไอ้พวกลำบากก็น่าจะเป็นสายโจมตีระยะประชิด พวกทวนพวกอะไรพวกนี้นะ ทวนกระบี่ดาบเราเลยวนให้แบบมันแคบที่สุดแล้วแบบ เดินง่ายไง แบบตีง่ายไง ไอ้ตัวบูตีง่ายแต่แม่งกูจะวนให้เวียนหัวทำไมไม่รู้ แต่มันประหยัดจริงๆบอสไม่มีเวลาตั้งใจคิด มันไม่ติดคีเลยเห็นไหมนะผมเลือดก็ไม่ลดไม่เปลืองหมอยิวฟรี นะฮะอาจจะโดนแบบตัวทำ damage ร้อยไปน้อยไปหนึ่งตัวอะไรอย่างนี้นะฮะผม นะครับ เราต้องวนอีกกี่รอบไม่แน่ใจ เนี่ย ชั่วโมงครึ่งจะตายป่ะเนี่ย น้องน้องมันถามว่าจะได้อะไรเหรอพี่ โอกาสได้ประดับก็มีน้องเอ้ย เอาไม่ตามกูแล้ว ตาม มันวนกลับทวนเข็มอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ไงวะ เอาไง กูจะสู้กับมึงก็ได้เนี่ย สนกูป่ะไม่สนกูแล้ว มันบอกไม่สนกูแล้วแม่งอุตส่าห์หลอกตามกูตั้งนานแม่งสรุปไม่สนกูอยู่ไกลๆก็ได้ นี่ โอ้โหอยู่ไกลยังโดนฮะ damage มันกี่ช่องวะ ส่วนมาก8ช่องไหมไม่แน่ใจ8ช่อง8ช่อง เอาอีกแล้วเฮ้ยมึงเป็นอะไรกับแม่กู แน่แน่มีการขี้ ขี้กูพาวิ่งเอาไง ขี้กูพาวิ่ง กูว่ากูยอมตายดีกว่าไหมมันจะได้เปลี่ยนตัวตี เอ้ย 1,500มึงตีธรรมดา 1,500มึงขี้ 2,600ตบกูอย่างกูเป็นกระสอบทรายบ้าเอ้ย กูเป็นแม่ยูจินโมเมนกระสอบทราย เอ้ยเดี๋ยวค่อยมาเจอกันตอนบอสใกล้ตายแล้วกันตอนไหนไม่รู้ เอาแล้วเว้ยมันขึ้นมาแล้วว่าท่านได้ใช้งานมา1ชั่วโมงแล้วครับผม1ชั่วโมงผ่านไปฮะบอสยังคงอยู่กับเรา นะฮะ <laughs> 1ชั่วโมงผ่านไปบอสยังอยู่กับเราเนี่ยนับตั้งแต่เราเปิดตัวละครมาเลยนะครับผมก็จริงๆแล้วเราตียังไม่ถึง1ชั่วโมงแหละ แต่ตอนนี้เราออนมันครบ1ชั่วโมงแล้วก็ใช้เวลาน่าจะไม่เยอะ ประมาณ10นาทีมั้งนะครับผม ก็ประมาณเราตีมา50นาทีอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใกล้ตายไง เอาเฮ้ยอ้วนตายแล้วครับผม อ้วนตายแล้วอ้วนตายแล้ว กว่าจะตาย ครับผม เป็นไง มีอะไรได้ใช้บ้างไหม ลองของไปอีกกดไปเลย กันเนาะ ไปนะ ยังไม่มีประดับบ้างเหรอ นะครับผมเดี๋ยว ตัวช่วยเก็บมันได้หญ้ามาหน่อยนึง ทลาย5 เปอร์ โอเค นะครับผม เนี่ยเราเก็บ2ตัวโอเคครับได้ของแล้ว เดี๋ยวนะเราดูก่อน มีทลาย5 เปอร์ก้อนเดียว โอเค นะครับผมตัวอื่นไม่มีของนะเพราะว่าผมตั้งให้มันเก็บตัวเดียว ตอนนี้เราตั้งให้เก็บเฉพาะคนที่เก็บ โอเค มารับของ มา เดี๋ยวน้องคนนี้ เหลือหินเน่าเนี่ยกูย้ายให้ย่อยหน่อย ตัวคน หินย่อยหมดเนาะ นะครับผม ราคาเป็นปันที่อยู่นะเว้ยยังขายผิดโอเคฮะสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนโอ้มิสเตอร์ที่อยู่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่กดติดตามกด subscribe กันนะครับผมนะ ไว้เจอกัน